เจมี่ คาร์ราเกอร์นะครับนักวิเคราะห์สกายสปอร์ตนะครับเกาะกระแสบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในคืนวานนี้นะครับ คู่เชลซีนะครับแซงหน้าเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสี่ประตูต่อสามด้วยการทวิตผ่านทางบัญชี X นะครับจิกกัดแกรี่เนวิลนะครับเพื่อนร่วมงานแฟนบอลผีแดงนะครับด้วยคำพูดคลาสสิกของเนเองนะครับ เนวิลนะครับครั้งหนึ่งนะครับเคยพ่นวาจาแดกดันสิงห์บลูนะครับว่าเป็นศูนย์รวมนักเตะราคาแพงรวมหลายพันล้านปอนด์นะครับแต่ไม่เอาไหนนะครับในนัดชิงคาราบาวคัพที่แพ้ต่อลิเวอร์พูลศูนย์ประตูต่อหนึ่งในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับทั้งที่ทีมของเจเกนคล็อปนะครับอุดมไปด้วยแข้งจากชุดอยู่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เวลาผ่านไปเพียงห้าสัปดาห์นะครับจากคำพูดเนนะครับที่เคยพ่นดูแคลนเชลซีมานะครับวันนี้ทีมกากราคาพันล้านปอนด์นะครับที่เขาเคยดูหมิ่นนะครับกับแซงหน้าเอาชนะปีศาจแดงสโมสรโปรดอดีตต้นสังกัดของตัวเองแบบน่าเจ็บใจช่วงทด เวลาบาดเจ็บนะครับเก้าสิบบวกสิบเอ็ดนาทีนะครับทำให้คาร์ราเกอร์นะครับต้องทวิตเตือนความทรงจำเพื่อนร่วมงานว่าอย่าไปดูถูกดูแคลนใครแบบแบบนี้อีกนะครับถ้ามีข่าวเด็ดๆมาอีกนะผมจะมาอัปเดตให้รู้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ